สวัสดีครับพบกับ Multicamp นะครับ วันนี้ผมมีหนังสือมีดเล่มใหม่มานะครับ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดมีด ที่ผมสั่งๆกันมานะครับ เพื่อนๆชอบอันไหนอะไรก็ว่ากันไป นะครับ มีหลายอย่างเลย อันนี้เป็น Zero Tolerance นะครับ ก็จะมีหน้าโฆษณา มีมีดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เปิดไปเรื่อยๆ ดี พี เอ็กซ์ เราเคยมีแล้ว เราเคยขาย เคยนำเสนอไปรอบแล้วนะครับ Wilson สุดท้ายมาเจอ Benchmade นะครับ ตัวนี้นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ CONTEGO มาแล้ว มาแล้วนะครับ เปิดมาเลยมันเป็นซีรีส์ของ Black Class นะครับ Benchmade แกะออกมาดู มีมาไม่เยอะนะครับ ใช่เลย รุ่นนี้เลยนะครับ เหล็กเป็น ซี พี เอ็ม เอ็ม โฟร์ นะครับ มีไฮโซ เขาจะผลิตปีหนึ่งแค่สองรอบนะครับ ล็อตนี้เป็นของปี สองพันสิบสอง มาถึงแล้วนะครับ ใบเนี่ยยาวมากนะครับ ด้ามเป็น จี สิบ ระบบก็เป็น Axis Lock นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Benchmade นะครับ ทั่วไป มีคลิปล็อกต่างๆ นานานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Serial Number ด้วยที่ด้านนี้ นะครับ เหล็กตัวเนี้ยโคตรแข็งเลยเขาบอกนะครับ ไม่ต้องรับ ถ้ามันถ้ามันเกิดทื่อขึ้นมาเนี่ย คุณก็ไปจ้างเขารับเถอะนะครับ ราคาค่าตัว แพงครับเกือบเกือบหกพันนะครับ แต่ก็มีที่ผมนี่แหละ ไม่มีที่ไหนหรอก นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาทาง Facebook นะครับ หรือจะติดตามข้อมูลกันในทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า MultiCamp สองพันสิบ เดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วในคราวหน้าเรามาดูกันว่าผมมีมีดอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ มาแนะนำกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ